เหรอพี่ขอสองตัวได้ไหมอะลูก้าโมดิชได้ไหมพี่ สัปดาห์นี้ โอ้ยเขียวเขียวมาอ้าวลุ้นก่อนลุ้นก่อนลูก้าโมดิชลูก้าโมดิชลูก้าโมดิชขาวๆได้ไหมเสื้อสู้ สวัสดีครับผมพวกผมนะครับ kaling วันนี้กับซีรีส์สายฟรีจะฟู Real Madrid ให้ได้เลยนะครับ สัปดาห์นี้นะครับมาต่อยอดจากสัปดาห์ที่แล้วนะที่เราได้เปิดได้ไปนักเตะที่ชื่อว่าวอลวีเด้นะครับผมซึ่งสัปดาห์นี้เราจะมาล่านักเตะมาดริดเหมือนกันนั้นก็คือ นักเตะที่ชื่อว่าลูก้าโมดิชนะครับในแพ็คของฟานเบเคนบาวเออร์นะ ขอรับก่อนกิจกรรมต่างๆ คือผมไปเล่นมาเป็นที่เรียบร้อยละ จะได้อัดคลิปทีเดียวเลยไง โอเคครับรับทงรับทองมาโอ้โหเก็บทองไว้เปิดพวกแบบ มาดริดได้แชมป์เผื่อมีมีแพ็คมาดริดมาอะไรเงี้ยหรือว่ายูฟ่ามาดริดได้แชมป์อะไรเงี้ย <coughs> รับยาวๆครับรับของอู้สามร้อยเก้าสิบทองอ่ะ ไว้ชิว หรือว่าไว้เปิดแบบพวก match pass ดีวะทุกคน เราเปิด match pass อันนี้ดีปะ เพื่อจะได้รับอันเนี้ย มูซาเดียบี้แล้วก็พวกแรกนักเตะห้าดาวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน สัปดาห์นี้ขอรับของกัน ผมจะรีบเปิดเลยนะทุกคน <coughs> เพื่อจะได้แบบว่า ไม่ต้องเสียเวลาเยอะคือเราเราจะล่าลูก้าโมดิชมา ให้อยู่ในทีมเราให้ได้เลยนะครับผม ลูก้าโมดิชล่างนี้มาในสไตล์ orchestrator นะ <coughs> ช่วงนี้เจ็บคอเยอะโทษขอโทษด้วย มาขอเปิด Player of the Week ก่อน Player of the Week มันไม่มีนักเตะมาดริดขอกดแบบข้ามไปเร็วๆเลยแล้วกัน โอ้โหกาเบียลเฉย มาบ่อยเกินตัวเนี้ย มาเนี่ยครับในนี้นะจะมีนักเตะมาดริดหนึ่งตัวนั่นก็คือลูก้าโมดิชนะทุกคน นี่ ผมว่าผมต้องได้ขอแค่ตัวเดียวนะตัวอื่นถ้าถ้าได้ลูก้าโมดิชผมจะไม่ค่อยละไม่อยากล่าเพิ่มเติมแล้วเพราะว่า ไอ ดี นี้เราจะเล่นแค่นักเตะมาดริดนะ ใบแรกไม่ได้ครับคาวานี่มาเลยครับผม โห จะได้ไหมครับ ไอ ดี แมนยูก็ได้ไปแล้วนะ ไอ ดี แมนยูได้ไปแล้วมาคัสรัดฝืด ทาดิดอีกแล้ว คลิปทาดิดคือผมพูดผิดไป <laughs> ผมพูดว่าเป็นลีกอิตาลีขอโทษนะทุกคนมันเป็นลีกอ่าตุรกีนะคลิปทาดิดนะโทษทีทุกคนช่วงนี้อัดคลิปเยอะนะทุกคนมันก็เลยอาจจะมีอาการเบอร์เบอร์หน่อยนะแบบว่าเรารีวิวนักเตะทั้งในแอปแดงแล้วก็แอป TikTok นะครับผมไม่ขอโทษใครนะก็ขอโทษตัวเองนี่แหละ ที่พูดผิดไปนะครับขอโทษจริงๆนะครับสำหรับการรีวิวตัวบางตัวมันก็มีการพูดชื่อผิดหรือว่าพูดสโมสรผิดพูดลีกผิดบ้างนะครับผมก็ขอโทษจริงๆนะว่ารีวิวหลายหลายหลายแบบอะทั้งใน TikTok ทั้งในแอปแดงนะครับผม เนี่ยขอโทษด้วยทุกคนบางทีก็ต้องแบบมาแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเอาค่าพลังให้คนดูด้วยแบบจัดจัดแบบแนวทางการอัพ ให้คนดูบางทีมันไปจับภาพจำนักเตะคนนั้นมาเราก็จะ พูดชื่อผิดพูดอ่าเอ้ยเดวี่มา เฮ้ยไม่เอาโมดิตมาละเพื่อนเดวี่มาเร็วนะถือว่ามาเร็วนะรหัสเนี้ย ผ่านไปกี่ใบเองเจ็ดใบมาอีกแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยมีโอกาสได้นะมีโอกาสได้ลูก้าโมดิตนะขอลูก้าโมดิตตัวเดียวเลย สัปดาห์นี้ขอลูก้าโมดิตเลย ข้ามอย่างเดียวครับข้ามอย่างเดียวครับ โมดิตมานี่ทำให้เรามีนักเตะมาดริดเพิ่มขึ้นนะเนี่ย แสงแบบนี้น่ามีนะแต่มันไม่มีหรอกเฮ้ยนี่ตัวไอ้นี่เคยอยู่บาซ่าจำได้ สิบใบผ่านไปมาหนึ่งตัว มาหนึ่งตัวจริงเหรอพี่ขอสองตัวได้ไหมอะลูก้าโมดิตได้ไหมพี่ สัปดาห์นี้ โอ้ยเขียวเขียวมาอ้าวลุ้นก่อนลุ้นก่อนลูก้าโมดิตลูก้าโมดิตลูก้าโมดิตขาวๆได้ไหมเสื้อสวยเรียบร้อยจบวู้ฮู้สวยจัดโอเคครับได้ลูก้าโมดิตมาแล้วต่อไปก็น่าจะเป็นแบบพวกขอแบบ กดเผื่อได้อะได้สองตัวแล้วสำหรับไอดีนี้ได้เร็วนะถือว่าได้เร็วจัดเลย ได้สองตัววะแจ่มนะ ส่วนตัวผมคิดว่าแจ่มใช้ได้เลย ไปเลยจ้า ไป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  นอกนั้นน่าจะไม่ออกแล้วมั้ง ได้ลูก้าโมดิตมาแล้วจี้สบายบรือสบือโบ แสงแบบนี้แม่งควรมานะ อีปงอีปิกมาไปจะได้แบบไม่ต้องตามล่าไอดี <laughs> ไม่อยากแบบอยากรู้เหมือนกันว่ายี่สิบกว่าใบเนี่ยมันมีใครแบบเปิดทีเดียวได้ครบสี่ตัวเปล่า ผมขอดูแนวทางในช่องผมก่อนนะใครที่อยากติดตามก็ไปติดตามได้นะทุกคนมี <coughs> เขาเรียกว่าอะไร มีแนวทางการอัพนักเตะอยู่ในช่องนะครับ สำหรับ TikTok นะเนี่ยสามารถมาดูได้นะแบบง่ายๆนะสรุป สั้นๆได้ใจความนะ แคปหน้าจอไว้ก่อนแนวทางการอัพลูก้าโมดิตนะ ไปไปรัวๆรัวๆไป ไปไปจะได้อีกตัวไหม ทรงนี้เนี่ยจะรออาทิตย์หน้าแล้วอาทิตย์ละสองตัว มีใครเปิดได้แล้วบ้างครับมีใคร full มาดริดเหมือนผมแล้วเปิดได้ลูก้าโมดิตแล้วบ้างน่าจะได้ทุกคนแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าได้ช้าได้เร็วนะทุกคนเนาะ <coughs> ไอดีนี้ก็เป็นไอดี full มาดริดนะ มันเป็นไอดีสายฟรีเลยทุกคนแบบว่าไม่ได้เติมสักบาทนะเราจะเก็บทองมาเปิดนักเตะแบบ Player of the Week หรือว่าการ์ดที่เข้ามาเป็นการ์ดไฮไลท์หรือว่าเป็นการ์ดแบบ เป็นการ์ดแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแลกดราก้อนบอลอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเก็บมาไว้แบบตามล่านักเตะมาดริดอย่างเดียวเลยนะคือเราไม่ได้เติมสักบาทเลยนะทุกคน ข้อดีคือเรา เวลาเปิดเปิดไม่ได้มันก็ไม่ได้เสียใจมากเพราะว่าเราไม่ได้เติมไง แล้วก็มันได้ full ทีมที่เราอยาก full ไงตามจริงผมเป็นแฟนบาร์เซโลนานะแต่ผมมาอยาก full มาดริดเพราะว่า ไอ ดี หลักอ่ะผม full บาร์เซโลนาไปแล้วส่วน ไอ ดี อื่นๆอ่ะผมยังไม่มีมาดริดไงผมก็เลยเอา ไอ ดี มาดริดมา full นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า อี พี ไหนแล้วนะก็หลาย อี พี แล้วนะใครที่ติดตาม อี พี มาดริดอยู่นี่ก็ ประสบประสบพบเจอกันหลายครั้งนะไม่ว่าจะเป็นการเปิดนักเตะมาดริดได้นักเตะอ่า แมนซิกอะไรอย่างเงี้ยใครที่ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งคือเป็น ไอ ดี ที่ออกยากมากนะทุกคน มาดูก่อนเผื่อมีนักเตะมาดริดในนี้ ไม่มีเราไม่ล่า ถ้ามีเราถึงจะล่า ไม่มีมาดริดไม่มีมาดริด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 ไม่มีไม่มีอันนี้เราแลกไปแล้วนะครับผม อันนี้เราก็เปิดไปแล้วบอลเบดี้อาทิตย์ก่อนนะครับ โหถือว่าแจ่มนะเราได้นักเตะเพิ่มมาลูก้าโมดิชนะเดี๋ยวนับก่อนนักเตะมาดริดที่มันแบบเป็นการ์ดแบบพวกไฮไลท์หรือว่า Player of the Week นะก็จะมีนี่ครับอาราบานะเดบิดอาราบา คามาแมงก้าจับมาเล่นนี่เลยนะ อ่าลูนิเกอร์นะครับผมลูคัสวัชเกต แดนกลางเราได้หมดแล้วนะเราขาดกองหน้านะครับเบลลิงแฮมนะครับผมบาลเบเด้ นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้าน ลูก้าโมดิชครับตัวต่อไปไหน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  การชมพูชมพูนี่ครับ เพิ่มครับผมขออนุญาตเพิ่มลูก้าโมดิชเข้ามาเสริมทัพครับ ขอปรับก่อนขอปรับก่อน ปรับตำแหน่งก่อน โอเคโอ้โห มาดริดมาแล้วว่ะขาดโกอีกด้วยขาดกองแนวลุกแนวลุกสามตัวปีกซ้ายปีกขวาหน้าเป้านะอุ้ยไอดีมาดริดถือว่าคืบหน้าไปเยอะอยู่นะผม ขออัพก่อนอัพก่อนอัพก่อนแนวทางการอัพขอเปิดเปิดเปิดก่อน ปึ๊บ กินเยอะป่าวะตัวเนี้ย กินเยอะใช้ได้ โอเค มาครับแนวทางการอัพของผมนะ ใครอยากดูแนวทางการอัพอีกแบบหนึ่งก็ได้นะไปดูในในช่องได้นะเป็นรีวิวตัวนะเฮ้ยรีวิวแนวทางการอัพนะอันนี้จะเป็นแนวทางที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับตัวผมนะ อืม แปด เก้า รองเท้าก็เก้าเกมรับเอาออกหมดนะเพราะว่าผมไม่เล่นเกมรับ อันนี้เป็นห้าดิ ห้า ยิงเป็นหก ยิงเป็นหกพาร์ทเป็นแปด อันนี้เป็นเก้าอันนี้เป็นห้าอันนี้เป็นเก้าโอเคครับ นี่แจมจาดมาแล้วครับโอ้โหคืบหน้าเยอะนะ คู่คามาเมงก้านี่คือเล่นแบ็คได้นะแต่เราอยากบวกตำแหน่งให้แบบเบลบิดี้มันเล่น ดี เอ็ม เอฟ ได้อะเพราะว่าตัวนี้มันมีในสไตล์ box to box นะอยากให้มันเล่น ดี เอ็ม เอฟ ได้มากเลยอะ มีที่เพิ่มปะ มีสักใบปะไม่มีที่เพิ่มด้วย ไม่เป็นไรครับถือว่าทำได้ดี โอ้ยสวยนะขาดแค่ผู้รักษาประตูแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาก็ประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี Real Madrid นะครับผมใครที่ full มาดริดมาได้ ประมาณช่วงทำคลิปแบบเขาเรียกว่าอะไรวะช่วงเวลาเท่าๆผมแล้วได้นักเตะประมาณกี่ตัวแล้วลองคอมเมนต์มาดูครับหรือว่าใคร full มาดริดครบสิบเอ็ดตัวลองแคปภาพส่งมาขิงๆกันในแอป TikTok ก็ได้นะครับหรือว่า ไอ จี ช่องทางติดต่อกันต่างๆนะสามารถมาขิงกันได้นะส่วนตัวผม ก็คืบหน้ามาได้เยอะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆเนี่ย นี่โรดิโก้ ตามจริงเราโอนเวลก็ได้นะบางตัวเราไม่ได้ใช้ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับใครที่ชอบ อี พี แบบนี้หรือว่าใครที่ชอบการ full team แบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับอยากให้ทำ full team กับทีมอะไรคอมเมนต์มานะมีเห็นแฟนคลับ หรือว่าคนที่อยากให้ทำแฟนคลับลิเวอร์พูลคอมเมนต์มาอยู่นะว่าอยากให้ทำลิเวอร์พูลเดี๋ยวผมมีเวลาว่างผมจะทำนะ ไอ ดี ที่ผมคิดว่าจะทำตอนนี้คือ ไอ ดี บาเยิร์นนะเพราะว่ามีนักเตะบาเยิร์นแจกเยอะนะครับก็อยากจะได้นะโอเคครับเดี๋ยวปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ